เราน่าจะเป็นกลุ่มคนไทยกลุ่มแรกที่ได้มามูและก็วัดเนี้ยนะคะ เป็นวัดที่มีเทพเจ้า
เออ
ที่หายากในฮ่องกงเนี่ยเยอะมากๆนะคะ เรียกว่าวัดถ่ามกงหมิวนะคะ
อืม
วัดนี้นะคะ ถ้าเรามาฮ่องกงเนี่ยเราจะไปหวังต้าเซียนเนาะที่ไปไหว้หวังต้าเซียนเป็นรูปภาพ แต่วัดนี้นะคะเป็นหวังต้าเซียนที่เป็นองค์ปูนปั้นโบราณจริงๆ แล้วก็มี เทพเซียนต่างๆมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่ำฟ้าเลิงเลิงนะคะ เทพหมั่นเชิงนะคะ ซึ่งวัดนี้ชาวฮ่องกงที่ทำธุรกิจนะคะ โดยเฉพาะการค้าต่างประเทศ การประมง การไฟฟ้า การติดต่อสื่อสาร จะมาขอเรื่องธุรกิจและความมั่งคั่งที่นี่กับวัดถ่ามกงหมิวและก็เทพหมั่นเชิงค่ะ ปกติเนี่ยเราจะเห็นท่านเราจะเห็นที่อื่นเนี่ยเป็นภาพนะคะ แต่ที่เนี่ยนะคะ เป็นรูปปั้นเลยนะคะ เป็นองค์เลยนะคะ ก็มาขอในเรื่องของสุขภาพนะคะ หวังต้าเซียนนะคะ เป็นเทพที่คนจีนนับถือมากที่สุดนะคะ ถ้ามาฮ่องกงจะหว่องไต่ซินนะคะ อันเนี้ยก็จะแบบคนก็จะนับถือมาก
อืม
และถ้าใครต้องการความรักนะคะ
มาทางไหนคะทางไหนคะ
มาจุดนี้เลยนะคะ กับ องค์แม่งั้นก่ำฟ้าเหลิงเหลิงนะคะหรือองค์แม่ดอกไม้สีทองนะคะ คือองค์นี้ขอความรัก สิบเอ็ด ประการนะคะ ใครที่เจ้านายไม่รักผัวไม่รักลูกไม่รักนะคะ ขอพรท่านให้ความรักดีขึ้นค่ะ และถ้าใครต้องการสอบเข้ามหาวิทยาลัย สอบชิงทุน ก็สามารถขอพรกับองค์เทพหมั่นเชิงได้ที่นี่ค่ะ และอีกองค์หนึ่งนะคะ ก็คือเทพองค์ประธานองค์นี้นะคะ องค์เทพถำกงนะคะถำกงเย่เย่นะคะ คนจีน ข้ามน้ำข้ามทะเลมาขอในเรื่องการเงินความมั่งคั่งและธุรกิจนะคะ อยากรวยต้องมาหาเทพ ถำกงนะคะ สำหรับวัดถำกงหมิวนะคะ เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นเทวนารีแห่งความร่ำรวยนะคะ ยุคเก้าคือยุคแห่งผู้หญิงนะคะ ดังนั้นต้องขอพรกับเทพสตรี และในเกาะฮ่องกงรู้อยู่แล้วว่าคนรวยมหาเศรษฐีอยู่ที่นี่เยอะที่สุด วัดนี้เป็นวัดอันซีนนะคะ ที่น้อยคนรวมถึงคนไทยเนี่ยอาจจะยังไม่เคยมาคือวัดถ่ามกงหมิว เราจะมีเทพเจ้าสองพระองค์ด้วยกันนะคะที่โดดเด่นเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยและความยิ่งใหญ่องค์แรกเลยนะคะก็คือองค์พระแม่เจ้าเก้ามังกรนะคะ และก็อีกองค์หนึ่งก็คือองค์หม่าโจ้เทียนโฮเซียบอที่คนไทยรู้จักในนามพระแม่ทับทิมนะคะโดยปกตินะคะชาวฮ่องกงนะคะจะต้องนั่งเรือยอชไปมูนะคะที่เกาะเหงเจ้ากับเกาะเฉิงเจ้านะคะแต่วัดนี้อยู่ใจกลางเมืองเศรษฐกิจของฮ่องกงนะคะเรียกว่าเรียกว่าวัดถ่ามกงหมิว จะมีนะคะองค์เจ้าแม่มังกรแล้วก็องค์หม่าโจ้ที่คนจะนิยมมาขอเรื่องความมั่งคั่งร่ำรวยการค้าต่างแดน
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ